ครับก็สวัสดีครับอยู่ผมนะครับในเกม Far Cry สี่นะครับก็ วันนี้ผมจะไปทำ mission ที่ที่ผมบอกไว้นะครับก็ผมขอบอกอะไรนิดนึงนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวเพิ่งลวงลวงก็คือ เห็นเห็นมีคนบอกว่าไมค์ผมมันมันก้องเสียงผมมันก้องครับก็ต้องขออภัยนะเพราะว่า กล้องนี้ไม่ใช่เพราะโอ้ยใช่เพราะอะไรเหรอครับเพราะว่าน่าเป็นที่ไมค์ของผมแล้วก็สภาพห้องของผมนะเพราะว่าไมค์ของผมมันก็ นะมันก็ไม่ได้ดีหรูหราแบบไมค์แบบสตูดิโอนะครับสองร้อยบาทซื้อมาแอดไว้แล้วก็ห้องก็เป็นห้องรวมนะครับแล้วก็เป็นห้องแบบห้องรวมแล้วก็ห้องค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มีอะไรเยอะแยะมากมายครับทำให้ ก็อาจจะเป็นปัจจัยทำให้เสียงมันก้องนะต้องขออภัยนะแต่ ถามถ้าเกิดถามว่าผมมีผมมีห้องห้องแบบห้องของตัวเองได้ไหมมีครับแต่ แต่แม่ไม่ให้เอาไปไว้ครับเพราะกลัวว่าผมจะเล่นเกมทั้งวันทั้งคืน ซึ่งมันก็น่าเศร้านะครับ เอาช่างมันนะครับไม่ได้เอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่า channel ผมคน sub เยอะเดี๋ยวผมค่อยเอาไปต่อรองแม่แม่นี่คน sub มาเยอะผมขออ่าเอามาเอามาแบบสตูดิโอ โอ้โห ครับ <laughs> เอามาเอามาสตูดิโอแล้วก็ขอเอาไป ขอคอมไปให้คอมไปห้องตัวเองนะครับ เพราะว่าในน้ำไม่มีอะไรนะเมื่อกี้ โอเคนะครับคอมไปไว้ห้องตัวเองนะเพราะว่าก็อยากเหมือนกันนะเพราะว่า ผมอยากเหมือนกันนะที่จะทำจัดการห้องตัวเองให้เป็นคอมแล้วก็จะได้ทำอะไรได้สะดวกนะครับนี่คือห้องรวมแถมยังเสียงเสียงกล้องอีกต้องขออภัยนะ โอเคครับมาเลย
In Kirat. This, this is uh, this is Rabi Ray Rana, and you're listening to Radio Free Kirat. Let's hear some tunes. O M G, Ajay Ghale.
โอเอ็มจี Oh my god อาเจกาเล่ ฉันอยากจะ จับมือนายมากเลยล่ะ
Bhaiyo, I, Bhaijan, I would like to shake your hand.
ฉัน มองหามองนายตลอดเวลาคุณ
I have been keeping an eye on you.
ทำงานได้ดีมากเลยล่ะ
You're doing really good work. So you're the guy on the radio?
คุณคือคนที่อยู่ในเรดิโอใช่ไหม
Yeah,
ใช่อะไรฉัน
that's me. The voice of Radio Free Kirat,
เสียงของเรดิโอของคีรัต
Rabi Ray Rana.
เลบีรันน่ะ
Look, you fight with your brawn,
ดูดิคุณต่อสู้กับความแข็งคุณ ฉันต่อสู้กับคำพูดของ
but I fight with my words.
ฉัน
And you know the old saying, the pen is mightier than the sword.
ฉันรู้ว่า มันเก่าแล้วนะ ที่ฉันพูดว่าปากกามันแข็งแกร่งกว่า เพชร
I mean, after all, I'm like a Rush Limbaugh, but with soul and a conscience.
ฉันหมาย ถึงว่าในฉัน วิ่งเล่ม วิญญาณและสัจธรรมนอกจาก
Besides, the more people I turn away from Pagan,
มีผู้คนจำนวนมาก ที่หลบหน้าจาก เพแกนมินและจำนวนน้อยที่ต่อสู้
the less people you have to fight. Can't argue with that.
เถียงไม่ได้เลยล่ะ
Still, there's only so much I can do from here.
มันก็มีหลายอย่างนะที่จะมาทำที่ นี่ได้
I spread the truth,
ฉันกระจาย ความจริงแต่เพื่อจะใช้
and I take the liars down a peg, but someone needs to get their hands dirty.
จัดการพวกคนโกหก แต่ก็มีบางคนต้องการที่
And come on, look at me and Chotu.
จะใช้มือสกปรกพวกนั้น
I mean, Chotu's dirty, but
ดูนี่สิแต่หมายถึงมันสกปรกนะ
it's not like we can mess people up.
มันไม่หมายความ
The only guns we use are water guns.
ว่าพวกเราสามารถจะ จัดการคนได้
And come on, man, that's why I have this radio show.
ปืนของคุณ นั้นพวกเราใช้ปืน ฉีดน้ำเอาหนา เพื่อนี่คือธรรมะชั้นหนึ่งมาจากที่นี่
You have the broad shoulders and biceps to take down
กล้ามเนื้อคุณสามารถจัดการ take down evil ได้
You've been tearing down propaganda posters, which is great, but Pagan's propaganda machine is kicking it up a notch in response.
คุณเคยฉีกพวกโปสเตอร์ชวนเชื่อพวกนั้นน่ะ อะไรที่ มันดีอ่ะแต่เพเกนมินก็ทำพวก นั้นขึ้นมา
His men are setting up temporary propaganda centers, and those places are churning out the bullshit
ซึ่งเขาจะ ติดตั้ง propaganda center ขึ้น มา
twenty-four seven, yaar.
และที่นั่นก็
So what do we do?
มีอะไรหลายอย่างแล้วเราจะทำอะไรอ่ะ
See all this hardware?
เห็นฮาร์ดแวร์พวกนี้
Built it myself, man.
ไหม
I mean, you think Chotu helps?
ฉัน สร้างมาด้วยตัวเองล่ะ
Come on, look at that.
คิดว่าใครพูดจะช่วยคุณเห รอเอา
He's got body and mind dyslexia.
หน้าดูคุณสิ
Dude is practically worthless.
คุณมีทั้งร่างกายจิตใจที่เข้มแข็ง เพื่อน ที่จริงใจมัน
I use this stuff to monitor Royal Army radio channels, and I've managed to locate one of these centers.
ไร้ประโยชน์ฉันใช้พวก สิ่งพวกนี้เพื่อตักเตือนพวกกองทัพแต่ว่าพวก และฉันก็ หาทำเลพวก
And you want me to put it out of commission?
ได้
Hearts and minds, Ajay.
หัวใจและ จิตใจเจหัวใจและจิตใจพวกเราไม่สามารถ
Hearts and minds.
ทำให้ไปเกณฑ์มีมันทำให้มันเปื้อนได้
We can't have Buggan contaminating the population with all his bullshit.
ผู้คน สามารถขึ้นอยู่กับการพูด
And this...
ของเขาอ่า
this will stop the propaganda?
คือใจฉัน หยุดพวกโฆษณาใช่ไหม
No way. Not even close, but don't worry.
ไม่มีทาง แต่อย่างงไปเลย
I'll track down the new propaganda centers whenever they appear, and then I'll relay the details to you.
ฉันจะล่าง พวกโฆษณา center งันให้ในขณะที่คุณ ปรากฏพวกเขาปรากฏตัว หลังนั้น
Meanwhile, you should go do what you do best.
ฉันจะ ถ่ายทอดเรื่องราวของคุณ
Go fuck up those members, man.
ในขณะที่ คุณทำสิ่งที่ดี ที่สุด
Take out that first center.
โอเค ไปจัดการมันเรื่องแรกนะ
I gotta go back. Hey, uh,
เอาแล้วไงฉันต้องกลับไปแล้วนะขอบคุณที่มาหานะ
hey, bhai,
เฮ้ยให้เราจะหน่อยดิขอโทษนะ
chai banao, bhai. Sorry, this is not a first-class hotel, but we do what we can.
ที่นี่ไม่ใช่โรงแรม first class แต่ว่าพวกเราทำสิ่งที่พวกเราทำ
Are you hot? Should we turn on the A C?
มัน พวกเรา hot ไหม
Chotu, A C ko lagao, bhai.
พวกเราเปิด เอ ซี ดีไหมขอโทษนะฉันอยู่
Sorry, it's really hot in here. It's like a hot box, man.
ที่นี่ฉันรู้สึกเหมือน
I feel it's like Guantanamo Bay up in here.
รู้สึกเหมือน อ้าวอะไรนะอยู่ที่นี่ โอเคอย่าเจอคุณนะ
Hey, we are back. You are tuned into Radio Freaky Raat with Rabi Ray Rana. We've had some questions from our loyal listeners. This is coming from uh, Janine.
ครับ อ๋อ ไอหานี้นี่เองใช่ไหมครับที่ว่าที่ว่าเราขับขับอยู่ก็อะไร อ่า อะไรเรดิโอฟรีคิรัตและในบ้านนาอะไรสักอย่างผม <laughs> ไปรู้ครับ ก็เสียงไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ดีเจคนนี้นะครับ โอเคครับ ก็เป็นดีเจคนนี้นะครับ เขาก็คนประกาศข่าวนะครับ ก็เสียงเมื่อกี้มันใช่เลยอะแต่นะไม่มีเลยนะ ไม่มีอะไรนะ โอเคครับ ก็มันเป็นคนประกาศข่าวเอง โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็ได้เห็นหน้าแล้วดีเจหน้าใหม่ดีเจของคีรัตนะครับ แล้วเราต้องทำ mission อะไรก็ไม่รู้กันนะครับ mission ตรงนี้นะครับเตอเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมรอผมรอฟังเสียงไอไอไอตัวเมื่อกี้ มันชื่ออะไรผมเมื่อกี้ผมไม่ได้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเพิ่งเข้าเพิ่งเข้าผมรอพูดเดี๋ยวมันต้องพูด มันนี่มีแต่เพลงเดี๋ยวจะมีนี่ข่าวมาอ้าวข่าววะมีแต่เพลงอะนี่คือนี่คือวิธีทำให้มีนะครับ
Noticed a decrease in
นี่ไง
population recently? Okay. I, I mean, it seems to me like there are a lot less of the little critters
อ่า ครับเริ่มแถลงไขครับตอนนี้
Maybe it's just me, but I get the impression that someone's been doing a lot of
ไม่นี่ กำวันวิ่งไลโอเคมาช่วยช่วยไปแล้วไม่อยากฟังเสียงละไม่อยากฟังเสียงโอ้โหโอ้โหใจเย็นจะเออโหมีนั้นอีกอ่าโอเคครับ
Tiger burgers
ตรงไหนเอ่ย
every day.
โอ้มาเยอะเยอะเยอะก้มก้มก้มโอเคครับให้ยึดใช่ไหมยึดยึดรู้สึกเหมือนทุกเกมมันจะมีให้ยึดเฮ้ยมันไปแล้วเสียดายอันไหนได้เน้นเน้นได้นี่ครับนี่ครับตายไหมเออตายอยู่แล้วอ่ามันรู้ตัวแล้ว รู้เลยครับไม่เป็นไรครับผมยิงทิ้งหมดสุดท้าย อ่า อ่ะ สองก็ครับรอดไหนอีกไหนอีกตรงนั้น โอเคครับอีกตัวไหนเอ่ย อยู่นี่เองอยู่นี่เอง ตัดหน้ากล้องตัดหน้ากล้องโคตรฉลาดครับ หมดนะ หมดนะครับหมดแล้วลง ไปช่วยเขาหน่อย ให้ยึดเราเรายึดสัญญาณไว้ให้แบบกระจายสัญญาณได้ไกลขึ้นใช่ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ โอเคดอกไม้เหรอครับ โอเค เข้าพื้นที่อ่ามีตรงนี้โอ้โห เครื่องปริ้น แล้วให้เราทำอะไรทำลายเหรอ ไม่น่าไม่น่าทำลายนะ นี่คือเครื่องผมว่าทำลาย ผมว่าทำลายอ่า ครับ เอาไป เครื่องปริ้นปริ้นจังเลยนี่ไอ้พวกนี้นี่ปล่อยให้เราไปฉีกอยู่ อ่ารถด้วยอ่ะให้หมดเลยเครื่องจ่ายสัญญาณเฮ้ยขอสักคันขอสักคันยังไม่โอ้โหลืมไป เออตรงหน้าเลยครับ โอ้โห ลืมไปเลยว่าลืมไปว่าเครื่องเครื่องกระจายสัญญาณอะไรนั้น เหลืออันหนึ่ง ลืมไปว่ามันระเบิดได้ โอเคมีคันหนึ่งกำลังมา ไหนเอ่ยทางไหนเอ่ย อยู่รวมกันด้วยสวัสดีครับอยู่รวมกันด้วยฉลาด ยิง โอเคครับเสร็จแล้ว เก็บกวาดอย่างรวดเร็ว แล้วเราในนี้เหรอ ในนี้เหรอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ายิงเอายิงเข้าไปเลยมาอู้เป็นไงครับ เหลืออะไรอีกเลยข้างบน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  วิทยุวิทยุวิทยุ อ่ะ โอเค เหลืออีกหมดแล้วหมดแล้วครับหมดนี้หมดแล้ว อู้ โอเคครับ โอ้โหมาเพิ่มด้วยนะ มาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่ม เฮลโล อ่ะน้ำแร่น้ำแร่น้ำแร่ไม่ตายไม่ตายโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตายเหรอครับตายเหรอตายเหรอ ไม่ตายอ่ะ อ่ะครับกระบอกนี้เลยกันนะ มามา หวัดดี หวัดดีโอ้โหข้าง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 ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวครับใจเย็นๆโอ้โห หวัดดี ระเบิดควันใช่ไหมอย่าเล่นอย่าเล่นไม่ดีไม่ดี โอเคครับมาแล้วมาแล้วเข้ามาหลังด้านหลังไหนไหนละหายหายเออ ซี โฟ เล่น ซี โฟ ดีกว่า ซี โฟ ซี โฟ นี่ไง วาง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 กดเลยกดเลยอุ้มได้ multi-kill ด้วยครับ โอ้รอดรอด เย้เกิดอะไรขึ้นครับ อืมพังไปแล้วตอนนี้ พังแล้วกลายเป็นของเราไหมหรือแบบเราซ่อมคืนทีหลังไหมอ่ะหรือว่าปล่อยล้างเลย คือปล่อยล้างเลยเหรอหรือว่าอะไรครับ เออผมเพิ่งสังเกตโลรูปมันเป็นแบบเหมือนกับอ่าโปสเตอร์ฉีกผมตอนแรกผมคิดว่าเป็นร่มร่มชูชีพนะมองไกลๆ โอเคตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าจะมีโอ้ รถคันนี้สุดยอดเลยเครื่องแรงผมบอกเลยเครื่องคันคันรถคันแบบเนี้ยรถไต่เขาเออเลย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 หมดแต่พูดโอเคครับรถแบบนี้มันค่อนข้างที่จะแรง เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันถลายลงไป โอเคครับ อ่าลงก่อนลงก่อนลงก่อน โอเคครับหาพิกัดจุด อ่ะรับแล้วเก้าหมื่นเยอะมาก คันนี้แหละครับสุดยอดโคตรแรงอ่ะยอมรับเลย อ่านั่งดีๆแล้วก็ซิ่งมาสุภา มาแล้ว ถ้ามันชนต้นไม้หลุดโอ้ โอ้ตรงเลยครับ ตรงเลยครับแล้วโอ้แล้วไม่พังเจ๋งเจ๋งเจ๋งอึดมาก อึดมากโอ้สุดยอดเลยครับไม่พัง รู้สึกว่าค่อนข้างไอ้มันชื่ออะไรไม่รู้นะแต่ผมขอเรียกมันว่าดีเจแล้วกันนะดีเจของคีรัตค่อนข้างแย่พูดมากเลยนะรู้สึกตอนอาอี cutscene นะค่อนข้างแย่พูดมากเลยแบบโอ้ยอมแพ้เลยเออเข้าสู่โซนแล้วครับลืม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 โทษครับ ลืมลืม แล้วนี่ผมมีแต่ปืนระเบิดปืนนี่ครับมีปืนยิงระเบิดแล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ snipe ครับ ไม่ใช่ snipe เป็นปืนยิงระเบิดอีกกระบอกนึงครับแล้วก็เนี่ยครับ snipe อ่ะเหมือนเดิมครับเพื่อความง่าย โล่ใหญ่หนึ่งตัว ด้านนอกก่อนด้านนอกก่อน นะเคลียร์นอกก่อน อ่านี่ไว้ก่อนด้านนอกก่อนไอ้ snipe นี่ก่อน มันไม่ใช่แค่ snipe ธรรมดามันคือ มันคือ อาร์ พี จี ถ้าไม่เก็บก่อนผมว่ามีความเสี่ยงชิบหาย มันลงไปแล้วอะ ไอ้นี่นี่ออกเพื่อนออกเพื่อน ออกเพื่อน มึงเข้าใจเข้าใจเข้าใจไหมว่าเขาให้เกาะกลุ่มมันไว้ ไม่ให้เดินออก ไม่ได้ให้เดินออกเราตรวจต้องไปตรวจพร้อมๆกัน เออ เออมันเห็นแล้วเห็นตัวเดียวนะ มันวิ่งมาสองตัวมันเห็นตัวเดียววิ่งมาสองตัว ตัวใหญ่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะครับ headshot เคลียร์ผมครับเคลียร์นะเคลียร์แล้วนะเคลียร์แล้วนะ อ่ากระบอกนี้ดีกว่า มา ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย ข้างในนี้โอ้กระบอกนี้ดีกว่า นี่เอ้ามันไม่ค่อยโอเคอ่ะ เดี๋ยวไม่กล้ายิงข้างใน นี่แหละกระบอกนี้ก็บอกเออตุ้ม เกี้ยงเกี้ยงนัดเดียวรู้เรื่องครับนี่ด้วยด้วยนี่นัดเดียวรู้เรื่อง สลิงมาแล้วครับยิงเฮ้ยระเบิดระเบิดอุ้ยรีบยิงไปทำไมเนี่ย เออจริงดิเราเล่นนั้นดีกว่านี่ เอาโอ้โหยิงปาเลยครับวางตุ้มตุ้ม เอาตาย โอ้ มันอยู่ใกล้รถครับรถด้วยเราก็อยู่ใกล้รถมันเราต่อกันเลยมันอยู่บนรถ โอ้โห คือเมื่อกี้ครับมันอยู่บนรถแล้วเราก็อยู่ข้างๆรถอีกคันหนึ่งแล้วมันก็ระเบิดแล้วลามไปอีกคัน โอ้โห โอ้โห ยอมรับเลย โชคดีเกิน โชคดีเกินไป อ่ะผมเก็บเลยอ่ะ ผมเก็บเลย ครับเหลือตรงเหลือโซนใน โซนในหันหลังนี้ดีกว่า อีกคนนึงอีกคนนึงโอเคครับตาย ไปเก็บ ไปทำความสะอาดดีกว่าทำความสะอาด เดี๋ยวผมลองใช้กระบอกนี้ดูใหม่ นี้ก็โอเคอยู่นะ ถ้ามันไม่อกอาทิตย์พังพัง พังนี่ไม่เอาดีกว่าช้า กระบอกนี้ดีกว่าครับ นัดเดียวไม่โอเครู้เรื่องรู้เรื่องในสองนัด โอเคมาเพิ่มหวัดดีเอาไม่โดน อย่าลงไม่ต้องลงไม่ต้องนี่ไงคันนี้ครับ นี่ร้อย โอเคครับโอ้มาเพิ่ม คันเล็กๆยิบยิบย่อยๆสามคนสามคัน แล้วไม่คิดจะลงด้วยรถแพงเหรอ รถแพงเหรอโอ้โหนี่นั่งแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไป ออกมาลงมาเออ ไม่ต้องไปครับ สับไฟ สับไฟ โอเคครับหมดแล้วนะหมดแล้วนะเวลาพังต่อ ห้องนี้เป็นห้องอะไรครับห้องพิมพ์ไหมครับห้องพิมพ์อ่าจริงด้วย อ่า <laughs> มีโปสเตอร์เล็กๆติดอยู่ห้องพิมพ์ใช้บอกนี้ดีกว่าไม่ใช่บอกกระบอกนี้กระบอกนี้นี่นี่เออไม่ใช่กระบอกนี้กระบอกนี้นะครับ สี่สี่เออเออนี่สามสามผู้ผิดครับ นี่ เอาไม่พังเอาพังแล้วครับหมดแล้ว เอาหมด โอ้โหโอ้เร็วครับเอาตัดสนเรือหนึ่งนัด reload ก่อน reload ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวครับยัดยัดเร็วๆหนึ่งครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของเพชรด้วย มาเลยเอานี้ดีกว่ากระบอกนี้ดีกว่า ไหนเอ่ยครับหวัดดีหวัดดียิงล่วงล่วง นี่คนขับวะเนี่ย ล่วงครับ เฮ้ยเราโอ้ ผมกำลังผมกำลังจะพูดจะพูดอยู่ว่าเราสามารถขับได้ไหมสามารถที่จะขับอ่าเฮลิคอปเตอร์ได้ไหม อย่ามันมันมันเสียดายมันระเบิดก่อน ไหนเอ่ยครับไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไหนเอ่ยอ่าผมวิ่งให้รู้ตัวเลยอะ ไหนเอ่ยครับไอ้อย่าพูดเสียงเดี๋ยวมันจะขึ้นใน map ไหนเอ่ยเห็นไรแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับของที่สั่งให้แล้วครับสั่งอาเจไปหนึ่งคนครับ หวัดดี ก่อนนี้ดีกว่า นี่ดีกว่า ยิงนี่หนึ่งนัดไม่ร่วง สองนัดครับไม่ร่วง นัดที่สามครับไม่โดน สี่ครับโดนแล้วก็ตายด้วยขอบคุณครับอันนี้กดครบยังครบยัง อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ไอ้ทีละ คราวนี้เราออกมาออกมานอกนอกอ่านอกทางเหนือแล้วเอ้ยไม่นอกนอกนอกทางใต้แล้วอันนี้เรามาทางเหนือแล้วครับ โอเค อ่าอันนี้ก็ ยังมีอีกไหมครับขอเช็คหน่อยดูที่จุดเดิมก่อน ไม่มีเอ้ยไม่มีนี่แปลว่ามีให้เอาอีก สักที่ผมคิดว่า ไหนเอ้ยไหนเอ้ย นี่ไง อ่าแปลว่าไปดีกว่า part หน้าดีกว่าครับก็คลิปนี้ผมก็ทำไปตั้งกี่อันละไม่ได้นับ <laughs> ไม่รู้กี่อันแล้วครับก็ สำหรับคลิปนี้ผมว่าผมขอพอก่อนนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับก็สำหรับใครที่มีคำแนะนำผมก็สามารถติชมไว้ใต้คลิปผมได้นะครับก็แล้วก็สำหรับใครที่ชอบผลงานผมก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ Hope you enjoy and good luck ขอบคุณครับ